นี่ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบนะครับเป็นน้ำก่อยครับ
ครับ โอ้กั้นหายใจไม่ไหวแล้วครับ
ครับ <laughs>
ซ้ายเกาะยอขวาคือ สงขลา
ที่เราเห็นขาวๆเป็นตึกเยอะๆอันนั้น
อ่าครับ
ในตัวเมืองครับ
อ๋อในตัวเมือง
ตัวเมืองสงขลานะครับ
เอามีพระนอนด้วยทำไมนอนหันหลังให้ถนนนะ
คือไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยก็มาเป็นอย่างนี้ ที่ได้นอนหันหลังคือท่านต้องการให้เข้าในวัดมั้งครับ
อ๋ออยากดูใช่ไหมต้องเข้าไปสิเออ
จะได้ดู ครับ อยากรู้ก็เข้าไปด้านหน้าเลยครับ
โอ้เบลเลอร์เลยอ่ะ เกาะยอ
ครับต่อยอเมื่อก่อนที่ไม่มีสะพานเนี่ยเราต้องใช้เปกับขนาดยนต์หมดเลยครับ
อืมครับ